ป้ายภาษาจีนบรรลือโลก
ถูกต้อง
อ่า
เพราะว่าเป็นการชักชวนนะคะซื้อขายสัญชาตินะแต่ว่าพอดีมันเป็นภาษาจีน
ครับ อืม ครับ
นี่ถ้าพี่รุธขับผ่านป้ายที่เป็นภาษาจีนเนี่ย
จะไม่สังเกตสังกาเลย
แล้วนึก เรามีความนึกสงสัยไหม
ทีนี้คนที่อยู่ย่านนั้นน่ะเขาเขาสังเกตสังกาไง
อ่า
เขาก็คิดว่าเป็นป้ายที่แบบว่าเอ่อค้าขายโปรโมทสินค้านู่นนี่นั่นเรื่อยไป
อ่า อ่า
แต่เขาบอกมีผู้หญิงท่านหนึ่งใช่ไหมเขาสังเกตสังกาอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เอ่อถึงขนาดแบบต้องนำข้อมูลบนป้ายเนี่ย
ค่ะ
เอ่อไป search หาข้อมูลใน Google อ่ะ
คือเดี๋ยวนี้
ว่ามันแปลว่าอะไรอ่ะถึงได้รู้ไง
มือถือเนี่ยมันมีแอปที่แปลเลย
ใช่
เอาโทรศัพท์ไปส่อง
ครับ
ไอ้ที่เป็นภาษาจีนเนี่ยอะถ้าเราให้แปลเป็นไทยมันก็จะขึ้นไทยมาเลยนะ
ครับ
อันนี้ อันนี้ดูแบบยังไม่แปลนะ อ่ะ เป็นภาษาจีนใช่ไหมคะ แล้วก็ข้างล่างพี่เห็นเป็นเล่มพาสปอร์ตไหม
อ่าสี่ประเทศ
อ่า สี่ประเทศด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าถ้าเราดูหน้าพี่ผู้ชายเนี่ย จริงๆเหมือนคนขายยาเหมือนกันนะ
เออเหมือนเหมือนเหมือนขายขายยายี่ห้อหนึ่งใช่ไหม
เออ <laughs> เออ เหมือนขายบางอย่างอ่ะ เออเหมือน
เออเออ
เหมือนไม่ได้มาอะไรแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม
ก็ก็เลยไม่สนใจใช่ไหม
ใช่
เออ
อ่ะ เรื่องนี้ขอไปที่ต้นเรื่องกันก่อน
ครับ
คุณภัทรนันท์นะคะ ที่เป็นเจ้าของโพสต์คนแรก คนที่เอ๊ะคนแรก
อา
เอาโทรศัพท์มือถือมาส่องว่า เอ๊ะ อีป้ายนี่มันแปลว่าอะไร สน สนใจมาก ปรากฏว่ามีข้อความที่ชวนซื้อพาสปอร์ตย้ายประเทศนะคะ มีการเขียนเอาไว้ว่า สามสิบ วันได้สัญชาติที่สอง
ครับ
ปลอดภัยเป็นความลับ ทำเสร็จก่อนค่อยจ่ายเงินด้วยนะคะ
อื้อฮือ
แล้วก็รับสมัครตัวแทนทั่วโลกค่ะ
ครับ
มีการบอกราคาชัดเจนนะคุณผู้ชม อินโดนีเซีย สามหมื่น
ครับ
วานูอาตู เจ็ดหมื่น
โอ้โฮ
กัมพูชา หนึ่งแสน
อะฮะ
ตุรกี แสนห้า
อื้อฮือ
โดยบอกว่าปกติเนี่ยนะ ผู้โพสต์คนแรกเนี่ย เธอบอกว่าใช้เส้นทางนี้เป็นประจำ
ครับ
จะเป็นป้ายโฆษณาร้านขายไก่ทอดแห่งหนึ่ง แต่เมื่อวาน นี่ไง ตอนแรก ตอนแรกเป็นร้านขายไก่
ครับ
แต่เมื่อวาน เอ้า ทำไมเป็นลุงคนนี้เนี่ยนะ แล้วเป็นภาษาจีนด้วย
เออ
สงสัยค่ะ ก็เลยลองแปลดูนะคะ
โอ้โฮ ครับ
แปลออกมา คือเขาก็ไม่เก่งภาษาจีนน่ะ
ครับ
ก็อยู่ เอ๊ะ แปลผิดแปลถูกหรือเปล่า
อืม
ก็เลยโพสต์ถามชาวโซเชียลว่า เฮ้ย มันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ ซื้อขายสัญชาติกันป้ายโจ๋งครึ่มขนาดนี้
อืม
และที่สำคัญ อ้าว ช่วย recheck หน่อยว่า อี translate ของฉันเนี่ย มันแปลผิดหรือเปล่า เพื่อนๆช่วยกันดูหน่อย
ครับ
เธอบอกส่วนตัวรู้สึกแปลกใจนะคะ ว่ามันทำได้จริงเหรอ ซื้อสัญชาติได้จริงเหรอ แล้วภาษาบนป้ายเนี่ยเป็นภาษาจีนทั้งหมด ต้องการโฆษณาให้ลูกค้ากลุ่มไหนกันคะ ส่วนบริเวณที่ติดตั้งก็คือสี่แยกห้วยขวาง ป้ายนี้เนี่ย
อืม
สิบสี่คูณสิบสอง เมตร
ขนาดของป้ายใช่ไหม
อ่า สิบสี่คูณสิบสอง
อา
เมตร อยู่บนตึกสูงสี่ชั้นกลางแยกค่ะ
ครับ
คนงานเนี่ย เมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ยนะ กำลังปลดป้ายออกพอดีเลย ทำไมแขวนแป๊บเดียว
อืม มันไม่ได้เพราะว่าเอ่อคุณพี่ภัทรนันท์ใช่ไหม
เออ ใช
คน่ที่สังเกตสังกาแล้วก็ไปเจออ่านี่อันนี้คือหลังหลังเกิดเรื่องแล้ว
อ่าหลังที่เป็นข่าวแล้วหลังที่เขาแปลกันแล้วเนี่ย
หลังเกิดเรื่องแล้ว ใช่เจ้าหน้าที่ตำรวจมาแล้วหลายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาแล้ว
เออ ค่ะ
เออ
ก็สงสัยว่าทำไมถึงปลดป้ายออกมานะคะ
ครับ
ทีมข่าวของเราก็เลยไปถามว่าทำไมปลดป้ายออกมา ลูกจ้างรายหนึ่งก็แจ้งกับทีมข่าวเราว่า เอ่อ หัวหน้าให้เอาออกก่อนนะ
ครับ
ถามกลับไปว่าใครเป็นนายจ้าง ไม่ ไม่ได้ตอบ
อืม
นะ ก็เบี่ยงว่า เอ้า ก็เขาจ้างให้ขึ้นให้ลงเนี่ยแหละ ก็ตามนี้ ก็ไม่รู้เหมือนกัน ต่อมาตำรวจสน.ห้วยขวางก็ลงพื้นที่นะคะ
ครับ
แล้วไปควบคุมตัวคนงาน
อ่า ผู้รับเหมา
อ่า ควบคุมตัวคนงานที่กำลังถอนนี่แหละคุณผู้ชม
ครับ
มีการยึดของกลางเป็นแผ่นป้ายโฆษณาและอุปกรณ์ในการติดตั้ง นำตัวมาสอบปากคำเพื่อถามหาเจ้าของป้าย
ครับ
ถามหานายจ้าง ถามหาคนจ้างว่าใครเป็นคนจ้าง ผอ.เขตห้วยขวางนะคะ นายไพฑูรย์งามมุกค่ะ ก็บอกว่าได้รับรายงานเรียบร้อย พรุ่งนี้ก่อนวันนี้หยุดราชการใช่ไหม
อ่า วันนี้เป็นวันหยุดก็
เขต อ่า
ถือโอกาสวันหยุดหรือเปล่าเลยติดป้ายซะเลย
อ่า เอ่อ ผอ.เขตก็เลยบอกว่าเดี๋ยว เดี๋ยวพรุ่งนี้เขต
โอ้น้องน้องแอนดูนะใหญ่ไม่ใหญ่ตัวตัวคนนิดเดียวเองอะดูดิ
ฮะ ฮะ ใหญ่สิ สิบสี่คูณสิบสอง
เออ
เมตรอะ คุณผู้ชม
ครับ
นะ คือผนังตึกหนึ่งเลยอะ ถูกไหมนะ
อืม
เอ่อ ทางเขตบอกวันนี้วันหยุดนะ พรุ่งนี้ตนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะลงพื้นที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ครับ
ส่วนการดำเนินคดีสำหรับเขตนะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่โฆษณาเนาะ เก้าโมงครึ่งนะคะ ทางผอ.เขต แล้วก็นิติกรหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต้องตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ ประเด็นนี้เนี่ยทางเขตก็ต้องดูว่าป้ายข้อความที่ขึ้นเนี่ยมีการขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ มีความผิดชัดเจนคือการโฆษณาไม่มีใบอนุญาต เออ ต้องมีใบ
ใช่
ต้องมีใบ จะขึ้นป้ายต้องมีใบ
ครับ
มีความผิดตามพรบรักษาความสะอาดด้วย และข้อความที่มีการเชิญชวนลักษณะหมิ่นเหม่กระทบต่อความมั่นคงของชาติบ้านเมืองนะคะ
อืม
หลังจากนี้เนี่ยก็ตรวจสอบก่อน เดี๋ยวทางเขตนะคะ ก็จะประสานตำรวจในท้องที่ดำเนินคดีตามกฎหมาย เพราะว่าเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงนะคะ ไม่ปลอดภัยเป็นหน้าที่ของตำรวจต่อไป
ครับ
ส่วนกทมทำอะไรได้บ้าง ดูภาษีป้าย จ่ายไหม ขออนุญาตไหมใช่ไหม
อืม
รวมถึงประสานให้ปลดออกโดยเร็ว ซึ่งทันทีที่ตนเองเนี่ยได้สั่งการก็ทราบว่าเจ้าของเนี่ยมาปลดป้ายออกแล้วแสดงว่าช้าไป เจ้าของ เจ้าของป้ายไวกว่า
คือจะมาเก็บภาษียังไง มันติดไม่กี่วันเองน้องแอน
อืม
เออ นี่มีรายงานเชิงลึกมานะ
ว่าว่า
บอกว่า เอ่อ บริษัทที่มาจ้างผู้รับเหมาติดเนี่ย
ค่ะ
ส่งตรงมาจากสิงคโปร์นะ
เหรอ
เออ จากสิงคโปร์นะ เป็นเจ้าของงานเนี้ย
อา
แล้วก็จะติดต่อกันทางโซเชียลทางออนไลน์อะไรไม่รู้แหละ
ค่ะ
บอกว่าอาจจะบอกว่าอาจจะนะ บอกว่ามีสถานที่ติดป้ายไหม
อืม
ช่วยปริ้นป้ายแนวนี้แนวนี้ขนาดเท่านี้เท่านี้ขึ้นให้หน่อย
คือเขาออกแบบมาหมด
และต้องขึ้นจุดนี้ด้วยนะ
อ๋อ
เออ แล้วทีนี้ถามว่ารับทำพาสปอร์ตใช่ไหม
อา
แล้วย้ายสัญชาติ
อืม
แล้วถ้าเราคนไทยเป็นลูกค้านะมันย้ายได้ไหม ไม่ได้นะ
ไม่ได้ใช่ไหม
นี่เขาบอกว่าเอาเฉพาะลูกค้าที่เป็นคนจีนหรือเปล่า
อืม ใช่ เพราะภาษาจีน
แล้วทำไมไม่ไปติดประเทศคุณน่ะ
อืม อืม
ทำไมต้องมาติดที่สี่แยกห้วยขวางด้วย หรือว่าเฉพาะสี่แยกห้วยขวางเนี่ย
อืม
มันเป็นแหล่งชุมนุมของคนจีน
ค่ะ แล้วยังไง แล้วก็ชวนให้มีพาสปอร์ตสัญชาติที่สอง
สัญชาติที่สอง
ค่ะ
ไม่ไม่ได้ฟรีด้วยนะ
อ่า เสียตังค์
คือแต่ละประเทศเนี่ยเสียเงินด้วย
อืม
แล้วแบบอารมณ์เหมือนแบบว่าซื้อสัญชาติได้เลยใช่ไหม
อืมใช่
ออกพาสปอร์ตแล้วซื้อสัญชาติให้ด้วย
สามสิบวันอะได้
อ๋อ
ทำให้ก่อนด้วย ตังค์ยังไม่ต้องจ่ายด้วยนะคุณผู้ชม
ใช่ ครับ
อ่า ทางผอ.เขตก็บอกว่ายืนยันเรื่องการปลดป้ายนะ เจ้าของเป็นคนปลดเอง แล้วก็ในการขึ้นป้ายข้อความโฆษณาเนี่ย ปกติแล้วถ้าเกิดว่าถ้าเขตเห็นนะ ก็จะต้องมีการคัดกรองอยู่แล้วว่าข้อความไหนให้ขึ้นได้
ครับ
อ่า ให้ขึ้นป้ายได้หรือว่าให้ขึ้นป้ายไม่ได้นะคะ อ่า อันนี้เจ้าของป้ายเนี่ยจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบโดยตรง
อืม
จะมาสร้างความเสียหายต่อประเทศชาติเนี่ยทำไม่ได้ ต้องรู้อยู่แล้ว ย้ำว่าไม่ใช่สามารถจ่ายเงินใต้โต๊ะได้
ครับ
แล้วจะกระทำผิดกฎหมายแบบนี้ทำไม่ถูก ดังนั้นการขึ้นป้ายนี้นะคะ เขตห้วยขวางบอกว่ามีร่องรอยของความผิด เดี๋ยวจะต้องตรวจสอบควบคู่กันไป อันนี้ในส่วนของเจ้าของพื้นที่อย่างกทมนะคุณผู้ชม
อืม ครับ
ตำรวจค่ะ รองผู้บัญชาการสำนักงานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองนะคุณผู้ชม พลตำรวจตรีพันธนะนุชนาถค่ะ ก็บอกว่าการซื้อขายสัญชาติไม่มีอยู่จริงในโลก
อืม
ส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศที่มีประชากรน้อย อ้าว ก็แปลว่ามีสิ คือท่านรองบอกว่าไม่มีจริงอยู่ในโลก แต่บอกว่าส่วนใหญ่จะเกิดขึ้นในประเทศที่มีประชากรน้อย
ของเราน้อยไหมล่ะ
ไม่น้อย
ไม่น้อยใช่ไหม
แต่ขอยกคุณทักษิณได้ไหม ก็มีสองสัญชาติถูกไหมอ่า
อ่า
เขาก็ นั่นเขาต้องจ่ายเงิน อันนั้นมันก็ชัดเจนถูกไหม ว่าจะต้องเสียอะไรบ้างถึงจะได้สัญชาตินั้นกลับมาคุณยิ่งลักษณ์ด้วยนะคะ
ใช่ ครับ อืม
อ่ะ อันเนี้ย คือถ้าบอกว่าซื้อขายสัญชาติไม่มีอยู่จริงในโลก อันนี้ใช้คำพูดที่ผิด อันนี้ขออนุญาตบอกท่าน
ครับ
ต้องบอกว่ามีแต่น้อย <laughs> ถูกต้อง
มีแต่น้อย
มีแต่น้อย อย่าบอกว่าไม่มี ไม่ใช่ มันมีนะคะ และมีการเชิญชวนชาวต่างชาติไปทำธุรกิจในประเทศเหล่านั้น ก็มีไม่กี่ประเทศ
อ่า
คำว่ามีไม่ได้แปลว่าไม่มี เพราะฉะนั้นความหมายต่างกันนะคะ
ครับ
สำหรับประเทศไทยยืนยันว่าไม่มีการซื้อขายสัญชาติแบบนี้แน่นอน หมายถึงว่าจะมาซื้อสัญชาติเป็นคนไทย
อ๋อ ครับอันนี้ผู้การตรวจคนเข้าเมืองยืนยันแบบนี้
อ่า อ่า ก็อาจจะจริงเพราะว่านักกงนักกอล์ฟเขามาขอสัญชาติยังยากเลยถูกไหม
อืม เออ
ก็ไม่ได้ไป
ทีนี้ต้องดูวัตถุประสงค์ว่าเขาเอามาติดโฆษณาเพื่ออะไร
อืม
เพื่อต้องการลูกค้ากลุ่มไหน คนไทยหรือเปล่า
อืม ไม่ใช่
ก็ไม่ใช่ไง แล้วมาติดเพื่ออะไร
อ่า อืม แล้วเอาไปทำอะไรคนเหล่านี้พอมีจะไปอยู่ตรงนั้นจริงๆไหม
แล้ว อ่า แล้วกล้าที่จะขึ้นป้ายคัทเอาท์ขนาดใหญ่แบบเนี้ย
ค่ะ
เออมันหยามกันไหม
ไม่ ไม่เพิ่งเห็นเหมือนกัน
เออ คือมันใหญ่มากแล้ว น้องแอนดูเด็อันนี้คือคือเป็นภาพที่กำลังปลด
<chuckles> ใช่
แล้วนึกถึงตอนที่เขาขึ้นติดน่ะ
ใช่
จะมีคนเห็นไหม
ใช่ ใช่ไง
จะมีคนกลิ้งไปหาเขตไหม
เออ
ว่าตอนนี้มีการขึ้นป้ายนะ มันไม่ใช่ติดนาทีสองนาทีเสร็จนะ
ใช่
ป้ายขนาดใหญ่นะ พี่ว่าติดอย่างอย่างน้อยเป็นชั่วโมงอ่ะ
อ่า อยากมอบโล่ให้ภัทรนันท์จริง <chuckles> ก็คน
ทำไมอ่ะ
คนแรกที่เอามาเปิดโซเชียลไง
เออ แกเป็นคนสังเกตสังกา แกเป็นตาสับปะรดต้องชื่นชมแกเลยนะ
เออ เอาไปเลย โล่ประจำวันนี้ <chuckles> มอบให้ภัทรนันท์นะคะ
เอ อ โอ้โห นี่นะฮะ
ตำรวจบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้นในป้ายโฆษณาเนี่ยเป็นการซื้อขายสัญชาติในประเทศของพวกเขาไม่ได้เกี่ยวกับการซื้อขายสัญชาติไทย
ครับ
เพียงแต่ใช้พื้นที่โฆษณาในประเทศไทยเท่านั้น จึงยังไม่เห็นว่ากระทบกับความมั่นคงของไทย แต่ว่าอย่างไรก็ตาม
อืม
เดี๋ยวจะตรวจสอบทั้งหมดเพื่อป้องกันไม่ให้กระทบต่อประเทศไทย
เออ
อ่ะ ก็มีรายงานนะคะว่า
ครับ
รัฐมนตรีมหาดไทยนะคะ คุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยทราบเรื่องเรื่องนี้แล้วให้รีบตรวจสอบข้อเท็จจริงนะคะ ตั้งแต่ว่าป้ายนี้ขออนุญาตถูกต้องตามกฎหมายไหม มันก็เป็นมิติอยู่แล้วแหละ เพราะว่าสำนักงานเขตกทมอยู่ภายใต้มหาดไทย อ่ะ ก็ต้องเช็คด้วยนะคะ
ครับ
ก็ต้องดูว่าขออนุญาตไหม เจ้าของผู้โฆษณาเนี่ยประกอบธุรกิจถูกต้องตามกฎหมายหรือไม่ และให้นำข้อเท็จจริงที่ได้ทั้งหมดไปเปิดเผยให้ประชาชนทราบอย่างโปร่งใสด้วย บอกหากพบการมีการกระทำความผิดเนี่ยก็ให้ขยายผลไปอย่างต้นต่อนะคะ อ่ะ ส่วนรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ พลตำรวจตรีสิริวัฒน์ดีพอนะ นี่เอาเบอร์แรกก่อนนะในสตชนะคะ
ครับ
ก็บอกว่าจากป้ายนี้เนี่ยนะคะ เอ่อ มีการเผยแพร่ในโลกออนไลน์ทำให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติสั่งการให้ตรวจสอบโดยด่วนนะคะ ให้นครบาลไปตรวจสอบโดยเร่งด่วน ถึงที่มาตั้งแต่ใครเป็นเจ้าของมีความผิดตามกฎหมายเรื่องใดบ้าง ให้ติดตามตัวผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดีตามกฎหมายทุกมิติโดยเร็ว ล่าสุดตรวจสอบพบว่าปลดป้ายลงแล้ว มีการกำชับให้ตำรวจตรวจคนเข้าเมือง ตรวจสอบคัดกรองคนต่างด้าวด้วย ที่เข้ามาอยู่ในประเทศไทยให้เป็นไปตามกฎหมายเข้าเมือง รองรับและสอดคล้องสร้างสมดุลด้านการท่องเที่ยว สตช.เตือน การเข้าเมืองต้องมีหลักเกณฑ์ เงื่อนไข หรือเอกสารถูกต้องตามกฎหมาย เป็นไปตามกฎหมายคนเข้าเมือง ซึ่งมีโทษทางอาญา ผู้กระทำความผิดไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือต่างชาติ
อืม
ต้องได้รับโทษตามกฎหมายทุกกรณีค่ะ
แล้วปรากฏว่าเรื่องนี้น้องแอนคุณผู้ชมครับเมื่อช่วงบ่ายสามโมงเย็นที่ผ่านมานะครับนายกเศรษฐาทวีสินเนี่ยลงพื้นที่เลย
ค่ะ ค่ะ อ่า
หลังจากได้รับเรื่องนี้นะฮะก็ไปที่สน.ห้วยขวางทันทีเลยเพื่อไปติดตามสอบถามข้อเท็จจริงถึงป้ายบรรลือโลกนี่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับเห็นว่าพบว่ามีการขึ้นป้ายป้ายขนาดเนี้ยจริงนะครับเมื่อวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด คือเมื่อวานนี้
ค่ะ
เนื้อหาก็เป็นข้อความเกี่ยวกับการรับจ้างทำหนังสือเดินทางและก็รับจ้างดำเนินการแปลงสัญชาติหรือว่าสัญชาติที่สองนี่แหละ
อืม
แล้วก็สามารถที่จะทำได้ภายใน สามสิบ วัน โดยมีภาพตัวอย่างหนังสือเดินทางของประเทศอินโดนีเซีย
อืม
วานูอาตูกัมพูชาตุรกีซึ่งล่าสุดก็ได้ดำเนินการรื้อถอนออกไปแล้ว
ค่ะ
นะครับไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมา
อืม
นายกเศรษฐาเนี่ยก็เลยสั่งการทันทีเลยนะฮะบอกว่าให้มีการตรวจสอบเรื่องนี้ให้ถึงที่สุดนะครับว่าป้ายขนาดเนี้ยป้ายอันเนี้ยมาได้อย่างไรนะครับแล้วก็ให้เอาผิดตามกฎหมายเลยนะครับให้ดำเนินคดีตามกระบวนการ
ค่ะ
นายกยังสั่งการให้ทางเจ้าหน้าที่เข้มงวดในพื้นที่แห่งนี้ด้วยเนื่องจากเขตห้วยขวางเนี่ยมีการเข้ามาลงทุนทำธุรกิจของชาวจีนเป็นจำนวนมากก็อยากให้มีการเข้มงวดตรวจสอบทุกอย่างต้องดำเนินการตามกฎหมายไม่เว้น
ค่ะ อืม
ใหญ่ไม่ใหญ่นายกเศรษฐาลงพื้นที่อะเรื่องนี้
ค่ะ
น้องแอน
อา
เออ
มัน
เอ้ยแต่ท่านไปที่สนนะ <laughs> ท่านไม่ได้ไปที่สี่แยกนะมันอยู่ใกล้กัน
ค่ะ อาจจะปลดแล้วไง อ่า นายกอาจจะผ่านมาแล้ว
เออจริงๆท่านน่าจะไปสักหน่อยนะไปดูยืนชี้นู่นชี้นี่หน่อยอย่างเงี้ยนะ
เออนะ
เออแล้วมันมีเบอร์อยู่เห็นไหม
ก็ ใช่
มันมีเบอร์เบอร์เจ้าของบริษัทใช่ไหม
อันนั้นเป็นเบอร์ของบริษัททำป้าย ใช่ แต่เขาก็ทิ้งลายทิ้งอะไรไว้ให้ไง เห็นไหมที่เขาเบลอข้างล่างอ่ะ
อ๋อ
เห็นไหมไปหมดแล้วนะคุณผู้ชม
อืม มันก็แปลกนะว่าเอ๊ะทำไมต้องมาติดในประเทศไทย
อืมนะและย่านนี้
นะฮะหรือเขาเห็นว่าอย่างที่เราบอกไปเมื่อสักครู่เนี้ย
ค่ะ
เป็นแหล่งที่คนจีนมาทำธุรกิจมากที่สุดเลยห้วยขวางเนี่ย
ค่ะ แล้วอันนี้คือไม่มีความรู้จริงๆว่า เอ่อ มีความจำเป็นอะไรที่ต้องมีสัญชาติที่สอง
ครับ
อันนี้ไม่แน่ใจ ทำธุรกิจเหรอ
เขา คำว่าสัญชาติที่สองเนี่ยถ้าเรามองในมุมที่แบบคลีนๆเลยนะ
อ่า
ก็โอเคอาจจะแบบว่าเผื่อจะไปซื้อบงซื้อบ้านนะอยู่ในประเทศนั้นอ่าแต่ถ้าเรามองในทางลบ
อ๋อ อืม
คุณไปทำสิ่งผิดกฎหมายหรือเปล่า
อืม
เออ
นะคะ
ทำไมมีสัญชาติเดียวไม่ได้เหรอ
อืม
ทำไมต้องมีสองสัญชาติด้วย
ค่ะ นะ ถือพาสปอร์ตสองสัญชาติอ่าค่ะ
อ่าใช่ไหม คุณคุณหนีคดีไหม
อ่า อันนี้ก็มีส่วนเอาจริงนะ
เออคุณจะหนีคดีหรือเปล่า
ค่ะ นะ
เออ